ช่อง GolfGap channel นะครับ channel นะครับ วันนี้ ผมก็จะมา ซ่อมเจ้านี่นะครับ คือครกนะครับ มันแตกเห็นไหมครับทุกคนมันเป็นรูครับ คือตอนนั้นนะครับทุกคน พี่ของผมแบบว่าตำจนครกแตกแบบว่าก็บ่นอย่างนี้แล้วผมก็ว่าจะซ่อมให้ตั้งนานแล้วนะครับก็คือผมยังไม่ได้ซ่อมคือวันนี้ผมจะมาซ่อมนะครับทุกคนคือวันนี้ผมจะมาซ่อมครับอุปกรณ์ก็มีครกใช่ไหมครับที่มันแตกตรงนี้ใช่ไหมครับที่มันแตกแล้วก็ มีกระดาษลังนะครับผมไม่รู้ว่ามัน ว่าแล้วก็มีกาวร้อนนะครับนี่ครับกาวร้อนครับ แล้วก็นี่ครับมีเทปที่ผมจะมา ไปติดจากข้างในครับให้แบบติดไม่ให้ออกมามาจากที่นี่ครับทุกคนก็ คือมาม่านั่นเองนะครับคือมาม่านั่นเองนะครับแล้วมาดูกันเลยครับ แล้วมาดูกันเลยครับโทษครับตอนนี้ผมก็ได้ปิดรูจากนี่ครับด้านในไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อไม่ให้แบบใส่มาม่าแล้วใส่กาวร้อนแล้วไม่ให้ออกจากแบบที่มันเป็นที่ตอนที่ตำครับเขาเรียกว่าเออ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมก็เริ่มขั้นตอนจะทำแล้วนะครับ นี่ผมก็จะมา นี่ครับ ก็เอามาม่าก่อนนะครับ ก็จะเอาผงออกมาตัวนี้เราก็จะใส่ไปเลยนะครับแล้วแบบให้มันแบบให้มันแบบก็ไม่รู้เห็นเขาทำกันในคลิปแบบอืม ลองทำกันนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็จะใส่ไปเลยนะครับใน
โคกนี่ครับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมก็จะใส่ไปบดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเพราะแบบมันเหลือแค่นิดเดียวใช่ไหมครับนะครับ ก็ นะครับ นี่นะครับก็ทำการบดขยี้มาป้าครับอืม นี่ครับก็จะใส่ไปเลยนะครับ แบบเยอะหน่อยเพราะว่าใส่กาวเราไปมันก็แบบจะแบบเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าที่มันจะ ที่มันว่าเรียกอะไรวะ อืมมันก็แบบ มันใกล้เออมันใกล้อะมันใกล้เลยวะเออไม่ใช่ใกล้ดิเขาเรียกว่ามัน
เขาเรียกว่ามันจะขยายตัวนั่นเองนะครับหรือก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ตรงนี้ครับก็ใส่ไปที่มาแล้วก็จะมาใส่กาวร้อนกันเลยนะครับนี่นะครับทุกคน มันกาวร้อนยังแข็งอะครับ ต้องอย่างนี้หัว นี่ครับก็แกะเอา คือโคตรเหนียวครับทุกคน กาวร้อนกับช้างวะคล้ายๆนั่นแหละมั้งใช่ไหมครับทุกคน นี่ผมก็จะใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็รอเวลาประมาณให้มันแบบ มันอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับมัน นี่ครับ ก็ใส่ให้มัน ด้านล่างคงไม่ไม่อันนี้นะครับ อุ้ยทุกคน นี่ครับทุกคน โอ้โหครับดูครับมันติดมือผมเลยครับทุกคนดูดิ คนทำอะไรก็ระมัดระวังเลยนะครับดูนี่ครับ โอ้ครับทุกคนดูดิ นี่ครับอันนี้ก็รอให้มันแบบ ขยายตัวนะครับทุกคน คนดูดิครับดูผมดิเพราะว่า มันติดเลยครับนี่ทุกคน ต้องรอให้แบบมันนี้ค่อยออกนะครับทุกคน ก็ทำอะไรก็ระวังเลยนะครับ คนรอนะครับทุกคน นี่ก็รอให้แบบ มันขยายตัวนะครับ รอแป๊บนึงครับนะครับตอนนี้ก็ผมรู้สึกว่ามันแบบขยายตัวนะครับแล้วก็มันเริ่ม เริ่มทำการ ขัดกันเลยนะครับดูครับมันจะได้ไหมครับ นี่นะครับนี่กระดาษมันโคตรใหญ่ก็จะฉีกเป็นเล็กๆ นี่นะครับ แล้วก็มาขัดกันเลยครับทุกคน นี่ครับผม ก็ขัดเลยครับถูถูถูครับ แบบมันจะได้หรือเปล่า ทุกคนคือแบบมันแตกเลย ครับทุกคนขัดเลยครับ กระดาษคงไม่ไหวนะครับเนี่ยต้องเป็นแบบ อย่างนี้ก็ต้องเป็นกระดาษทรายครับทุกคนนี่เป็นนี่ครับ มันจะออกนะครับ นี่ครับผมมาดูใกล้ๆทุกคนก็จะขัดแบบประมาณนี้เลยครับ ขัดไปเรื่อยๆครับ ทุกคนครับผมรู้สึกว่ามัน ตัวกระดาษลังมันขัดแบบไม่ค่อยไหวนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองไปหาตัวอื่นมาครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็หากระดาษทรายมาแล้วนะครับ นี่ครับเราก็จะมาเริ่มขัดกันเลยนะครับคือเมื่อกี้ครับกระดาษลังคือแบบ มันแบบว่ามันใส่สีเยอะไปแล้วแบบมันไม่ได้ครับดูดิมันแบบมันเละครับก็เลยไปหากระดาษทรายจริงๆก็กระดาษทรายแหละครับผมแค่อยากลองเฉยๆครับอืม ก็เริ่มขัดเลยนะครับ ค่อยขัดไปนะ ว่าแบบมันอันนี้เยอะไปหรือเปล่าใส่มาม่าเยอะไป กระดาษแบบโอ้โหดูดิครับทุกคน ขาดเลย โอ้ทุกคนมีกระดาษทรายแบบน่าจะนานหรือเปล่า นี่ทุกคนชิ้นนี้เลย ผมว่าน่าจะต้องใช้แปรงหรือเปล่าครับเนี่ย คนดูดีเกือบนิดเดียวเกือบไม่ไหวครับ ผมว่าใส่เยอะไปนะครับ ดูดิทุกคนแข็งมากเลยครับตรงนี้ อืมเดี๋ยวผมว่าไปหาอะไรมา ขัดดูนะครับ ตอนนี้ผมหาแปรงฟันนะครับแต่ขัดคือแบบมันขัดแบบจะเป็นมันจะขัดไปแล้วมันเอาฝอยๆออกครับผมก็เลยแบบเอา ก้นแบบเนี่ยครับเออแปรงฟันนะครับทุบลงไปแล้วมันก็จะเละตอนนี้มันเหลือแบบประมาณนี้ครับ ผม ก็บดให้ละเอียดอีกรอบนึงครับทุกคนก็ได้บดมาม่าให้ละเอียดกว่าเดิมครับคือ ถ้าเป็นอย่างเมื่อกี้คือแบบมันไม่ได้ครับก็คือแบบต้องให้ละเอียดเลยครับ แบบอันเป็นอันเล็กๆเลยครับทุกคนจะได้บิดนะครับทุกคนนี่ ให้ละเอียดเลยทุกคน นี่นะครับนี่ตอนนี้ ผมก็จะใส่เลย นี่ครับเราก็จะจับดีๆหน่อยนะครับ คือเมื่อกี้ผมลืมใส่ผงมาม่าไปนะครับทุกคนคือเนี่ยครับ ผมก็จะใส่ไปนะครับ โคนถ้าใส่มันควรจะจับแน่นกว่าเดิมนะครับ เราก็จะใส่ไปนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผมก็ใส่แล้วก็ใส่เยอะครับคนนิดเดียวก็พอ มันเข้าได้ก็โอเค นี่ครับผมแล้วก็จะใส่กาวร้อนลงไปนะครับ ค่อยๆใส่อย่าใส่มากเยอะเกินไปนะครับ ก็แบบเออโอเครู้สึกว่าแบบโอเคครับ ครับ พอดีครับไม่ต้องใส่มากๆนะครับ ค่อยใส่ทีละนิดไปครับทุกคน นี่ครับดูครับดูครับทุกคนใส่แล้วมันคนขึ้นครับมันกัดนะครับทุกคน นี่ครับดู คนดูครับคนได้ยินเสียงครับทุกคนดูดิ คือแบบมันกัดกับกาวร้อนกับมาม่าครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอให้มันแข็งตัวนะครับทุกคน ทุกครับคือตอนนี้มันก็เป็นแบบไขตัวไปเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็จะมาเริ่มขัดกันเลยนะครับ นี่ครับก็ต้องใช้แปรงฟันทุบเล็กๆแบบให้มันแบบขัดง่ายก็คือแบบตอนนี้มันนูนมากเลยครับทุกคนดูดิ นี่ครับทุกคน ทุบให้มันออกไปนะครับคือแบบคือถ้าใส่ผม ไม่มีเยอะขนาดนั้นนะครับก็แบบบีบให้มัน เหลือแค่แบบ เพียงคือแบบตรงนี้ของมันแบบวางแล้วมันคือไม่นูนอะไรมากเกินไปก็ประมาณประมาณแล้วก็ขัดครับ นี่ครับทุกคนเริ่ม นี่ครับทุกคนผมทุบมากไปคือแบบมันจะออกมาเลยนะครับดูดิ นี่ครับแล้วก็ใช้แบบครับดูดิด้านซ้ายผมนิดเดียวคือที่เป็นเก่าแล้วครับทุกคนคือแบบนี้ครับ ก็ได้แบบนี้แล้วก็ขัด นี่คนดูมันหลุด นี่ครับทุกคน คนดูดิมันหลุดออกมาหมดเลยทุกคน ไม่เป็นเพราะว่าผมทุบมากไปหรือเปล่าแล้วก็แบบ แบบจะมันแบบไม่ค่อยผมก็แต่มันก็อุดได้นะครับทุกคนดูดิ แต่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์มากนะครับทุกคน นี่ครับมันก็ปิดรูได้โอเคนะครับ แล้วก็โอเคแต่ผมจะไม่เต็มเท่าแล้วก็ได้ครับคือมันแน่นอยู่แล้วครับ คน นี่ครับก็ เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชม ดูครับทุกคนเราจะไปดูตรงนี้นิดนึงครับมันปิดเลยนะครับ
Yeah!
ผมเพราะผมว่าทุบนี่มากไปครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า แล้วอย่าลืมครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า โอ้โห